สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะนำระบบนะครับเป็นระบบจัดการกระบวนการผลิตนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปจัดการกระบวนการผลิตอะไรนะครับแต่ในคลิปตัวอย่างนี้ครับเป็นกระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจโค้ดนะครับ อยากเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากเรียนเขียนโปรแกรมนะครับก็ติดต่อมาที่ Line @ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู วิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับอ่ะก็ล็อกอินเข้ามานะครับแอดมิน พอล็อกอินมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็น dashboard อ่า dashboard ธรรมดาทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรนะครับ เมนูก็จะมีตรงนี้ครับมีจัดการ BOM นะครับตัว BOM นะครับมีจัดการชิ้นส่วนนะครับ กระบวนการผลิตคำสั่งผลิตจัดการผู้ใช้งาน รายงานนะครับแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ หน้าหลักก็คือ dashboard นี่แหละครับอ่าอันเดียวกัน คราวนี้ เราก็จะมีชิ้นส่วนถูกปะอ่า ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ครับเช่นเบาะรองก้นเห็นไหมครับ พี ศูนย์ศูนย์ห้า ผมขอลอกไว้ก่อนนะส่วนลบทิ้งไปครับ อ่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับจะสร้างขึ้นมาใหม่ ชิ้นส่วนคือ พี ศูนย์ศูนย์ห้า อ่าแต่ผมกรอกให้หมดนะ อ่ากรอกหมดแล้วคราวนี้กระบวนการผลิตมีอะไรบ้างครับตรงนี้เราสามารถไปเพิ่มลดแก้ไขได้ นะครับกระบวนการผลิตสมมติว่า ไม่มีเลยนะครับไม่จำเป็นต้องกรอก นะครับก็กดบันทึกไป นะครับมันก็จะขึ้นคำว่าไม่จำเป็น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  ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยไปดูที่จัดการกระบวนการผลิตเห็นไหมครับว่า มีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต่ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ากระบวนการผลิตตามนี้นะครับของจริงเนี่ยอาจจะแบบ process ว่าเออเสร็จแล้วก็คือเสร็จอ่าจบแล้วก็คือจบก็คือคงไม่ได้แบบมาบอกทีละขั้นตอนครับว่า เย็บเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ ทำให้เห็นนะครับว่ามันมีกระบวนการแบบนี้ได้ครับ อ่าส่วนเราจะเพิ่มกระบวนการเข้าไปใหม่ครับเช่น เก็บงานนะครับ ก็คือเก็บ รายละเอียดงาน อยู่ขั้นตอนที่เจ็ด นะครับกดบันทึก อ่ามันก็จะเพิ่มขึ้นมาอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเพิ่มมาแล้วเนี่ย อ่าคราวนี้เราก็หมดทุกอย่างแล้วนะครับจัดการผู้ใช้งานมี user มาคอยจัดการตัว BOM นะครับ BOM คืออะไรครับ BOM ก็คือ ตัว Bill of Material นะครับก็คือตัวแบบกระบวนการการผลิตนะครับ สมมติว่าเราจะสร้างตัว BOM เนี่ยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมอธิบายช้าๆแบบสมมติว่า BOM ศูนย์หนึ่งนะครับชื่อ BOM คือ โซฟาสองที่นั่ง BOM ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันมีอะไรนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราก็เพิ่มตัว BOM ขึ้นมา สมมติว่าเราอยากจะเพิ่มอีกนะครับ เช่น เพิ่ม BOM เข้าอีกก็คือ BOM สองคือโซฟาสามที่นั่ง อย่างเงี้ย มันคือตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คราวนี้พอมาจัดการ BOM เนี่ย ในตัว BOM เนี่ย เช่นโซฟาสองที่นั่งนะ ผมสมมุติเป็นโซฟาสองที่นั่ง โซฟาสองที่นั่งเนี่ยมันต้องมีชิ้นส่วนถูกไหมครับ ชิ้นส่วนในการผลิต เช่น ตรงนี้ครับ ชิ้นส่วนการผลิตก็คือก็เอามาจากตรงนี้แหละ ชิ้นส่วนการผลิตที่เรา add เข้าไปนะครับ เช่นมีแผงซ้ายหนึ่งนะครับ มีแผงขวาหนึ่ง มีเบาะแผ่นรองนั่ง อ่าเท่าไหร่สองที่นั่งนะสองนะครับ เบาะหลังสอง ที่รองก้นสอง อ่าอันนี้ก็ครบแล้วใช่ไหมครับ พอตอนนี้เราก็จะเห็นตัวตัว BOM นะครับ ก็จะมีต้องผลิตอะไรบ้างตามนี้นะครับ ถึงจะครบโซฟาสองที่นั่งนะครับนี่ตรงนี้เลย คราวนี้เราก็มาจัดการสามที่นั่งนะครับ ว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง ก็ใส่เข้ามาใส่เข้ามา ตรงนี้เราก็เห็นนะฮะ เข้ามาที่ BOM ตัวโซฟาสองที่นั่งก็จะเห็น process ถ้าไม่โอเคตรงไหนก็ลบทิ้ง แต่ต้องควร ควรลบทิ้งหรือเพิ่มเนี่ย ตั้งแต่ก่อนจะผลิตถูกไหม ไม่ใช่ว่าผลิตแล้วมานั่งเพิ่ม มันไม่ มันไม่ใช่นะครับ ก็ต้องจัดการกันก่อนอ่าให้ถูกต้อง พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะกดที่สร้างคำสั่งการผลิตจากตรง BOM เลยก็ได้นะครับ ตรงเมนู BOM ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะมาคำสั่งการผลิตตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ถ้าเราเลือกตรงนี้ก็เลือกตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเป็นแบบลัดอ่าแบบลัดแบบลัดเลยนะครับอ่าผมจะเปิดตรงนี้นะ กดสร้างคำสั่งการผลิตปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นเลขอะไรครับ เลขออเดอร์อ่าผม copy เลขออเดอร์ไว้ก่อนนะอ่า copy เอาไว้ ผมเก็บไว้ที่ Notepad นะครับ คราวนี้ผมไปที่คำสั่งการผลิตนะครับ มันก็จะเห็นตัวตัวคำสั่งการผลิตนะครับ มีเลขคำสั่งที่เรา copy มาตรงนี้เลย ความคืบหน้าก็คือยังไม่มีความคืบหน้าทั้งหมดกี่ชิ้นครับหนึ่งชิ้นนะครับถ้าเรา create จากตรงนั้นนะมันจะ create ทีละทีละทีละหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากดตรงนี้ได้ครับ เปลี่ยนวันที่วันส่งมอบนะครับ เช่นไปส่งมอบวันที่สามสิบ มันก็จะเปลี่ยนวันที่ส่งมอบครับ เป็นวันที่ สามสิบ ถือว่าเราสั่งผลิตจากตรงนี้นะครับ สร้างคำสั่งผลิตใหม่นะครับ สมมติว่าเป็นแบบสามที่นั่งนะครับ รหัสสั่งสั่งผลิตก็อาจจะสั้นๆก็ได้ อาจจะ ออเดอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่งมอบวันที่สัก ยี่สิบแปด จำนวนสัก สิบ ตัวนะครับ อ่า โอเคนะ ก็จะขึ้นแบบนี้ แต่โซฟาสามเนี่ย เรายังไม่ได้ใส่ตัวนี้เลย ตัวบอม นะครับ ตัวชิ้นส่วน เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรง user เลยครับ แอดมินก็เป็นคนสร้างตัวบอมขึ้นมานะ จัดการทุกอย่าง พอเสร็จแล้วเนี่ย user ก็เข้ามาครับ ก็คือฝ่ายผลิตนะครับ ฝ่ายผลิตก็เข้ามา ก็อาจจะสแกนงานครับ อาจจะยิงบาร์โค้ดลงไปตรงนี้เลย อ่ะ สมมติว่ายิงบาร์โค้ดไปนะครับ อ่ะ ยิงบาร์โค้ดไปปึ๊บ กดค้นหานะครับ หรือว่าจะกรอกเลขลงไปก็ได้ ก็จะเห็นเลขออเดอร์ที่ต้องสั่งผลิต เห็นไหม ขึ้นมาแล้ว หัวก้นสองน้องอะไรว่าไปนะครับ ก็จะขึ้นมา มา ก็จะต่อมานะครับ เราก็ไปตัว อ่า เราจะสแกนก็ได้นะครับ หรือว่ามันมาที่สถานะชิ้นงานก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นตัวชิ้นงานที่เราต้องทำนะครับ ขึ้นมา เนี่ยก็จะมีโซฟาสองที่นั่งนะครับ แล้วก็โซฟาสามที่นั่ง ก็จะเห็นออเดอร์กัน แต่โซฟาสามที่นั่งเราไม่ได้ใส่ตัวบอมไว้นะครับ สมมติว่ามา มาแล้วปุ๊บ อ่า ทำแผงซ้ายก่อนนะครับ ก็ผลิตแผงซ้าย ปึ้ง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  ผลิตเสร็จแล้วก็ไปที่รายละเอียดนะครับ บันทึกกระบวนการนะครับ อ๋อ แผงซ้ายเนี่ยเรา เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บงาน กินหนึ่งชิ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึก อ่า ก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะบายิงบาร์โค้ดก็ได้เหมือนเดิม พอยิงแล้วก็จะเห็นนะครับว่าแผงซ้ายเราเสร็จเป็นหนึ่งอันแล้วนะครับ ต่อไปไปทำเบาะรองก้นนะครับ กดเลือกไป สมมติว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้ว กดนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ดูที่สถานะชิ้นงานก็ได้ ก็จะเห็นว่าพอไปที่ พอทำไปแค่นี้นะครับ พอทำไปได้แค่นี้แล้ว ก็ไปที่ตัวแอดมินนะครับ แอดมินก็จะเห็นข้อมูลแล้วนะครับ คำสั่งในการผลิตนะครับ โซฟาสองที่นั่ง คืบหน้าไปได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะนี่คือกำลังดำเนินงานนะครับ พอเราเข้าไปวิวดู พอวิวเข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นนะครับ ทำได้แค่นี้อ่าตรงนี้ทำได้แค่นี้ นะครับเนี่ยก็จะเห็นสถานะว่า ตัวโซฟาสองที่นั่งนะครับ ตัวออเดอร์ที่เราสั่งผลิตอะมันผลิตไปถึงไหนแล้ว อ่าประมาณนั้นนะครับ หรือว่ากดยกเลิกคำสั่งเลยก็ได้นะก็กดยกเลิกออเดอร์ไป นะครับสมมติว่าตัวโซฟาสามที่นั่งนะครับ ไม่ทำมาแหละกดยกเลิกคำสั่งไปครับ เห็นไหมมันก็ขึ้นคำว่ายกเลิก ต่อมาก็จะมีรายงานนะครับ นะครับรายงานประจำเดือนรายงานต่อพนักงาน นะครับ รายงานการสั่งผลิต รายงานที่ยังทำไม่เสร็จ นะครับ ก็เป็นตัวรายงานคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ Export ออกมาได้นะครับ เป็น ซี เอส วี ตรงนี้อยากได้รายงานแบบไหนเนี่ยก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ อันนี้แค่เขียนให้ดูเป็นคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ระบบตัว กระบวนการการผลิตนะครับ ก็อาจจะไปเป็นกระบวนการการผลิตอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะ อ่าเขาเรียกว่า แล้วแต่เราจะเอานำไปใช้นะครับ ก็ถ้าสนใจตัวระบบนะครับ เขียนโค้ดนะครับ หรือว่าจะเรียนนะครับ ก็แอด Line@ ใต้คลิปมาได้เลยครับ